ใช้ปัญญา คอยเตือนใจสอนใจ ว่าของต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ที่เราคิดว่าจะให้ความสุขกับเรานี้ มันเป็นความสุขชั่วคราว มันไม่จีรังถาวร มันจะต้องมีวันเสื่อมมีวันหมดไป นี่คือสิ่งที่เราต้องคอยใช้คิดถ้าเราคิดอย่างนี้เรียกว่าเรามีปัญญา พอเราอยากได้แล้วเราก็จะได้ใช้ปัญญาไม่เอาดีกว่าเอาทำไม เอาแล้วเดี๋ยวก็หมด อยากดื่มกาแฟพอดื่มปั๊บเดี๋ยวก็หมดละความสุขจากดื่มกาแฟก็เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวก็อยากขึ้นมาอีกแล้ว แล้วถ้าไม่มีกาแฟให้ดื่มก็จะทุกข์อีกแล้วงั้นอย่าไปดื่มมันไม่ดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาทุกข์กับมัน ถ้ายังดื่มก็ยังต้องหากาแฟดื่มไปเรื่อยๆถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาไม่ผลิตกาแฟมาขายแล้วทีนี้จะทำยังไง นี่คือปัญญา การจะใช้ปัญญาได้ต้องมีสัมมาสมาธิ เพราะว่าถ้าจิตไม่มีความสุขในตัวเองไม่มีอุเบกขาไม่มีสมาธิ ต่อให้ปัญญาว่าไม่ ว่าทุกข์ยังไงก็ ยอมทุกข์เพราะทุกข์มันมาทีหลังตอนนี้เอามันก่อน ตอนนี้มีกาแฟดื่มขอดื่มมันก่อน ส่วนอนาคตมันจะมีไม่มีไว้ค่อยว่ากันอีกที เพราะว่าถ้าตอนนี้ไม่ได้ดื่มมันจะตาย มันจะทุกข์ เพราะเวลาเกิดความอยากขึ้นมาแล้วมันเกิดความทุกข์ แต่ถ้าคนที่มีสมาธินี้จะไม่ทุกข์ เพราะจิตที่มีสมาธินี้จะมีอุเบกขามีความสุขที่เกิดจากอุเบกขา ก็จะสามารถ สู้กับความอยากความทุกข์ที่เกิดจากความอยากได้ แต่คนที่ไม่มีสมาธินี้สู้ไม่ไหว พออยากปั๊บนี่ใจสั่นมือไม้สั่นไปหมด จะหายสั่นก็ต่อเมื่อได้ทำสิ่งที่อยากทำได้ดื่มในสิ่งที่อยากดื่ม พอดื่มแล้วก็หายสั่น แต่เดี๋ยวไม่นานก็สั่นขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก็อยากขึ้นมาใหม่ แต่คนที่มีสมาธิจะไม่สั่น จะทำให้ใจหยุดสั่นได้ถ้ามีสติถ้าเกิดมันเริ่มสั่นก็พุทโธพุทโธไป เดี๋ยวเดียวมันก็หายสั่น พอพุทโธพุทโธเราก็ลืมถึงสิ่งที่เราอยากได้ พอเราลืม ความอยากก็หยุดไป พอความอยากหยุดไปใจก็หยุดสั่น ถ้าปฏิบัติจะเห็นได้ชัดเลยว่าใจสั่นเพราะความอยาก